ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Y Love กับการสปอยหนังเรื่อง Jack Frost หนังวายสัญชาติญี่ปุ่นออกฉายในปี 2023 เรื่องนี้เป็นมินิซีรีส์นะคะ มีจำนวนทั้งหมด 6 ตอน ความยาวรวม 2 ชั่วโมงนิด ๆ โดยประมาณ Jack Frost เป็นเรื่องราวของฟุมิยะและริสึซึ่งเป็นพระเอกและนางเอกของเรื่องนะคะ ทั้งพระเอกและนางเอกเป็นคู่รักที่คบกันมานานแล้ว และในคืนนี้เวลานี้ทั้งคู่กำลังทะเลาะกันค่ะ ทะเลาะกันในวันเกิดของนายเอกซะด้วย การทะเลาะกันทวีความรุนแรงขึ้น จนสุดท้ายแล้ว พระเอกจึงตัดสินใจบอกเลิกนายเอกค่ะ บอกว่าตัวเองไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้กับนายเอกได้อีกแล้ว นั่นทำให้นายเอกถึงกับออกจากบ้านไปในคืนนั้น และเช้าวันต่อมาหลังจากที่พระเอกบอกเลิกและนายเอกก็ออกจากบ้านไปแล้ว ซูจิซึ่งเป็นน้องชายของนายเอกก็โทรหาพระเอกค่ะ บอกว่านายเอกเกิดอุบัติเหตุทำให้พระเอกเนี่ยรีบไปดูนายเอกที่โรงพยาบาลเลยนะ ระหว่างทางที่ไปโรงพยาบาลนะคะ พระเอกก็โทษตัวเองนะว่าที่นายเอกเป็นแบบนี้เพราะว่าตัวเองไปบอกเลิกนายเอกเข้า เมื่อไปถึงโรงพยาบาลหมอก็บอกว่านายเอกสมองได้รับการกระทบกระเทือน ตอนนี้อาจจะมีอาการทางสมองอยู่บ้าง คงต้องใช้เวลาอีกหน่อยถึงจะดีขึ้น และพอพระเอกบอกว่าจะดูแลนายเอกเอง หมอก็เลยถามค่ะว่าพระเอกเนี่ยเกี่ยวข้องเป็นอะไรกับนายเอก พระเอกเลยว่าตัวเองเป็นรูมเมทซึ่งนายเอกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ หลังออกจากโรงพยาบาลค่ะ พระเอกจึงได้รู้ว่านายเอกเนี่ยมีอาการความจำเสื่อมค่ะ จริงๆตอนแรกที่รับนายเอกมาจากโรงพยาบาล พระเอกก็ไม่รู้นะคะว่านายเอกเนี่ยมีอาการหลงลืมเรื่องราวหลายๆเรื่อง อย่างเช่น ตอนไปถึงที่บ้านที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน นายเอกก็ถามพระเอกว่าที่นี่คือบ้านของตัวเองหรอ หรือตอนที่นายเอกจำห้องของตัวเองไม่ได้ หรือตอนที่นายเอกอาบน้ำสระผมแล้วพระเอกมาเช็ดผมให้ นายเอกก็ยังถามพระเอกว่าทำไมพระเอกเนี่ยใจดีจัง ทั้งๆที่เราก็เป็นแค่เพื่อนร่วมห้องกันเท่านั้นนะ หรือตอนนอนที่นายเอกถามพระเอกว่าเรานอนเตียงเดียวกันหรอ เรานอนด้วยกันหรอ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานายเอกเขาไม่มีความทรงจำส่วนนี้เหลืออยู่เลยอะค่ะ แต่พระเอกตีความท่าทีที่นายเอกแสดงออกว่ามันเป็นเพราะก่อนหน้านี้พระเอกบอกเลิกนายเอกไปแล้ว นายเอกก็เลยทำตัวเหินห่างเหมือนกับคนที่เลิกกันไปแล้ว แต่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็เท่านั้น จนพระเอกมารู้ว่านายเอกมีความทรงจำบางอย่างหายไปก็ตอนที่เช้าวันต่อมาทั้งคู่ออกไปร้านกาแฟที่เขาไปด้วยกันบ่อยๆ แล้วนายเอกก็มีทีท่าว่าไม่รู้จักไม่คุ้นเคยกับร้านกาแฟร้านนี้ แล้วก็จำไม่ได้ว่าเมนูที่ตัวเองสั่งมากินด้วยกันบ่อยๆ เวลามากับพระเอกเนี่ยมันคือเมนูอะไร พระเอกก็เลยเริ่มเอะใจแล้วก็เริ่มซักถาม ซึ่งนั่นมันทำให้พระเอกรู้ว่าจริงๆแล้วนายเอกจำได้นะว่าตัวเองเป็นใคร ครอบครัวมีกี่คนเรียนจบที่ไหน แต่ความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับตัวพระเอกนายเอกลืมไปหมดเลย ทั้งบ้านที่อยู่ด้วยกัน เพื่อนบ้านที่อยู่ห้องตรงข้าม ร้านกาแฟที่มาด้วยกันบ่อยๆ เมนูที่ชอบกินด้วยกันเป็นประจำ หนังที่พวกเขาดูด้วยกันแล้วชอบ เรื่องพวกนี้นายเอกลืมหมดเลยค่ะ พระเอกเลยตัดสินใจถามไปว่านายเอกจำได้หรือเปล่าว่าตัวพระเอกเองเป็นใคร ซึ่งนายเอกก็ว่าตอนที่นายไปรับฉันที่โรงพยาบาล นายบอกว่านายเป็น roommate ฉันก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะจำนายได้ แต่ว่าฉันขอโทษ ฉันพยายามแล้ว แต่ฉันจำนายไม่ได้เลย นั่นจึงทำให้พระเอกต้องพานายเอกไปพบหมออีกครั้ง โดยหมอบอกว่าที่นายเอกมีอาการจำเรื่องราวบางอย่างได้ แต่ก็ลืมเรื่องราวบางอย่างด้วย มันอาจจะเกิดจากสภาวะสมองบวมจากอุบัติเหตุ ซึ่งหมอขอตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งนะ ในระหว่างที่รอหมอตรวจอาการนายเอกอะค่ะ พระเอกก็มานั่งคุยกับชูจิน้องชายของนายเอกค่ะ โดยพระเอกบอกชูจิไปว่าอันที่จริงตัวเองกับนายเอกเนี่ยเลิกกันไปแล้ว เลิกกันในคืนที่นายเอกเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละ น้องชายก็ว่า เลิกกันแล้ว แล้วตอนนี้ริทสึพี่ชายของผมก็ไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับพี่อีกแล้ว มันก็คงจะดีไม่ใช่หรอ และพี่ได้บอกกับพี่ของผมไปหรือยังว่าพวกพี่เลิกกันแล้ว ซึ่งพระเอกก็ว่ายังไม่ได้บอกและยังไม่อยากจะบอก จึงจะขอให้น้องชายเนี่ยอย่าเพิ่งบอกนายเอกได้ไหม ในเมื่อตอนนี้นายเอกจำอะไรเกี่ยวกับตัวพระเอกไม่ได้เลย พระเอกก็เลยอยากจะใช้โอกาสเนี้ยในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ซึ่งน้องชายก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ แล้วบอกพระเอกไปว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้ reset กันใหม่ได้ง่ายๆเหมือนการ reset เกมหรอกนะ แต่เอาเถอะเรื่องนี้น้องชายจะยังไม่บอกนายเอกก็ได้ แต่ว่าการที่เรื่องราวระหว่างพระเอกกับนายเอก การที่พระเอกยังมีความทรงจำเดิมอยู่กับนายเอกที่ไม่มีความทรงจำเดิมอะไรกับพระเอกอีกแล้ว การที่พระเอกจะ reset ความสัมพันธ์แล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันก็ดูไม่ค่อยแฟร์กับนายเอกสักเท่าไหร่เลยนะ ซึ่งนั่นพระเอกก็รู้นะคะ พระเอกก็ยังคงดูแลนายเอกนะ และการที่นายเอกมาอยู่กับพระเอกโดยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทั้งคู่เป็นแฟนกัน ไม่ใช่เป็นแค่ roommate อย่างที่พระเอกบอก ท่าทีของนายเอกที่อยู่กับพระเอกอะค่ะ มันทำให้พระเอกรู้สึกว่ามันให้อารมณ์เหมือนได้ย้อนกลับไปในตอนที่ทั้งคู่เริ่มมาอยู่ด้วยกันใหม่ๆ เพราะที่ผ่านมาหลังจากที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันมานาน บางพฤติกรรม บางการกระทำมันก็เหมือนเป็นความเคยชิน หรือบางอย่างที่เคยทำมันก็หายไปอะค่ะ อย่างเช่นตอนที่พระเอกทำอาหารเสร็จแล้ว และหันไปมองนายเอกที่นั่งวาดเขียนงานของตัวเอง อย่างใจจดใจจ่ออยู่ที่โซฟา พระเอกกำลังเรียกนายเอกให้มากินข้าว แต่ก็ยั้งตัวเองไว้นะว่ายังไม่เรียกดีกว่า แล้วมองนายเอกอยู่แบบนั้น ในหัวก็คิดนะ คิดย้อนไปตอนที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันพระเอกคิดถึงช่วงเวลาที่เขาทำอาหารเสร็จแล้ว แล้วก็เรียกนายเอกที่กำลังจดจ่อกับงานเนี่ยให้มากินข้าว แล้วนายเอกก็ปฏิเสธไงบอกให้พระเอกกินไปก่อนเลย ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้คงเกิดบ่อยครั้งแหละ เพราะหนังทำให้คนดูรู้ว่าพระเอกที่ต้องกินข้าวคนเดียวเขารู้สึกแย่นะคะ ภาพตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ พระเอกทำอาหารเสร็จแล้ว และเมื่อมองนายเอกที่นั่งจดจ่อทำงานอยู่ที่โซฟา ก็ตัดสินใจที่จะไม่เรียกให้นายเอกมากินข้าวด้วยกันนะคะ เพราะคิดว่านายเอกก็คงไม่มาหรอก และพระเอกก็คงใจลอยอะนะ เพราะเมื่อหันมาอีกทีที่โต๊ะอาหารนะคะ ก็พบว่านายเอกมันนั่งรอที่โต๊ะอาหารเรียบร้อยละ พระเอกถึงกับตกใจนะ ถามนายเอกประมาณว่านายไม่ทำงานแล้วหรอ มันจะไม่เป็นไรแน่หรอ นายค่อยมากินก็ได้นะ ฉันกินข้าวคนเดียวได้ ซึ่งนายเอกก็ว่าเขาก็แค่คิดว่าเวลากินข้าวเนี่ยกินด้วยกันมันคงอร่อยกว่ากินคนเดียวแน่ๆ รวมทั้งตอนกินข้าวนายเอกก็จะพูดถึงรสชาติอาหารของพระเอกไปด้วย ซึ่งการกระทำเนี้ยค่ะ มันคือการกระทำที่นายเอกทำกับพระเอกในช่วงที่ทั้งคู่เริ่มคบกัน เริ่มมาอยู่ด้วยกันใหม่ๆ ซึ่งพออยู่ด้วยกันนานไป นายเอกก็ไม่ค่อยที่จะทำแบบนี้กับพระเอกอีก ซึ่งพระเอกเองก็ในบางครั้งก็รู้สึกแย่รู้สึกน้อยใจบ้างนั่นแหละค่ะ แต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้พูดอะไรนะคะ กินข้าวเสร็จนายเอกก็ชวนพระเอกไปเดินเล่นค่ะ โดยบอกว่าตัวเองอยากจะออกไปเดินเล่นข้างนอกหน่อย เผื่อว่าจะจำอะไรขึ้นมาได้บ้าง ซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่เดินไปด้วยกัน นายเอกก็จะถามนั่นนี่ ซึ่งพระเอกก็เล่าก็บอกให้ฟังนะ แต่มันก็จะมีหลายๆสถานที่หลายๆเหตุการณ์ที่พระเอกเลือกพูดความจริงไม่หมด รวมถึงปิดบังบางความจริงกับนายเอกด้วย จนทั้งคู่มาจบที่คาเฟ่ที่ทั้งคู่มาด้วยกันประจำค่ะ หลังจากสั่งเครื่องดื่มแล้วนายเอกก็ถามนะว่าปกติแล้วตัวเขาเองมักจะนั่งที่โต๊ะตัวไหนหรอ ซึ่งพระเอกก็บอกว่าโอ๊ยจำไม่ได้หรอกว่านายนั่งอยู่ตรงไหน ที่ร้านคนตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่ได้จำไง แต่จริงๆแล้วพระเอกเขาจำได้นะคะ พร้อมกับสายตาของพระเอกหันไปมองที่โต๊ะตัวนึงที่ตั้งอยู่ที่มุมมุมนึง และภาพในหัวของพระเอกก็ flashback กลับไปถึงวันที่ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกค่ะ วันนั้นพระเอกเข้ามาในร้านมานั่งดื่มกาแฟที่คาเฟ่แห่งนี้นี่แหละ แล้วนายเอกที่นั่งอยู่ที่โต๊ะมุมนึงเห็นพระเอกแล้วก็คงสะดุดตานั่นแหละ ก็เลยหยิบกระดาษมาแอบวาดรูปพระเอกค่ะ ซึ่งพระเอกก็จับได้ก็เลยเดินมาหาที่โต๊ะ ถามว่ารูปที่นายเอกวาดคือรูปเขาใช่ไหม ดูดีจังเลยนะก่อนที่นายเอกจะพาตัวเองไปนั่งโต๊ะเดียวกับพระเอกค่ะ แล้วบทสนทนาระหว่างกันก็เริ่มต้นขึ้น กลับมาที่ปัจจุบัน นายเอกก็ยังนั่งมองพระเอกนะคะ และบอกพระเอกว่าที่ตัวเองมองพระเอกเนี่ยก็เพื่ออยากที่จะจดจำเรื่องราวระหว่างตัวเองกับพระเอกให้ได้ เมื่อออกจากร้านกาแฟมันก็มืดแล้วเนาะทั้งคู่ก็เดินคุยกันนะคะ นายเอกก็ยังคงบอกพระเอกว่าอยากจะได้ความทรงจำระหว่างตัวเองกับพระเอกคืนมาเร็วๆจัง เพราะคิดว่าเรื่องราวระหว่างตัวเองกับพระเอกมันจะต้องวิเศษ มันต้องเป็นความทรงจำที่ดีมากแน่ๆ ซึ่งพระเอกก็ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก นายจำฉันไม่ได้อะดีแล้ว คือพระเอกเขารู้ตัวไงว่าก่อนที่นายเอกจะเกิดอุบัติเหตุจนจำเรื่องราวระหว่างกันไม่ได้อะตัวเองได้สร้างความทรงจำเลวร้ายให้กับนายเอกไว้อะนะคะ แล้วตอนคุยกันโทรศัพท์ของนายเอกก็ดังขึ้นค่ะ นั่นจึงทำให้นายเอกได้รู้ว่าตัวเองได้จองที่พักริมทะเลสาบแห่งหนึ่งไว้ แล้วก็จ่ายเงินไปแล้วด้วย นายเอกเลยหันมาถามพระเอกค่ะ ว่าตัวเขาเคยพูดถึงเรื่องราวของการจองที่พักบ้างไหม ซึ่งพระเอกก็บอกว่าไม่เคยนะ อันเนี้ยพระเอกพูดจริงนะคะ นายเอกส่งรูปที่พักที่ตัวเองจองไว้ให้พระเอกดู พระเอกดูปุ๊บรู้เลยว่ามันคือสถานที่ที่ไหน เพราะสถานที่นี้ทั้งคู่เคยไปเดทกัน และมันเป็นสถานที่ที่ทั้งคู่เนี่ยมีอะไรกันเป็นครั้งแรกค่ะ นายเอกก็บ่นกับพระเอกนะว่าเงินก็จ่ายไปแล้วที่พักก็สวยซะด้วย ถ้าไม่ไปก็เสียดายแย่ แล้วก็เหมือนจะอย่างเชิงชวนพระเอกอะค่ะ ถามว่าถ้าไม่รังเกียจกันเราไปด้วยกันไหม คือนายเอกเขามองว่าพระเอกเป็นรูมเมทไง ถ้าไปด้วยกัน2คนพระเอกจะคิดมากไหม จะไปด้วยกันไหม ซึ่งพระเอกอะตกลงนะคะ ทั้งคู่เลยไปด้วยกันเนาะ พระเอกก็บอกว่าที่จริงตัวพระเอกเองก็เคยมาสถานที่นี้แล้ว แต่ตอนแรกก็ไม่ได้บอกนะว่ามากับนายเอกนั่นแหละ แต่พระเอกก็จะมาหลุดบอกว่ามากับนายเอกก็ตอนที่มาถึงที่พักแล้ว ซึ่งนายเอกก็แบบเรามาด้วยกันหรอ เรามากัน2คนหรอ ทำไมเราถึงมากัน2คนล่ะ พระเอกก็แถไปเรื่อยเนาะ ก็ว่าก็เราเป็นรูมเมทกันไง เราเลยสนิทกันมาก เก็บของเสร็จพระเอกก็พานายเอกไปเดินริมทะเลสาบค่ะ แล้วก็ชี้ชวนให้นายเอกดูหงส์ที่ว่ายน้ำเล่นในทะเลสาบเนาะ พร้อมกับบอกอีกว่ารอบก่อนนะ ตอนที่มาที่ทะเลสาบอะทั้งคู่ไม่เจอหงส์นายเอกอะงอนใหญ่เลย รอบนี้ได้เจอหงส์แล้วนะ นายเอกก็ว่าทำไมพระเอกถึงใจดีกับตัวเองจัง ทั้งๆที่เราก็เป็นแค่รูมเมทกันแค่นั้นนะ ความใจดีแบบนี้ของพระเอกมันจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดเอาได้ง่ายๆเลยนะ พระเอกก็หันมามองนายเอกนะ แล้วว่าฉันก็ไม่ได้ใจดีแบบนี้กับทุกคนหรอกนะ และในเมื่อรอบนี้นายเอกได้ดูหงส์สมใจแล้ว ก็เลยบอกพระเอกว่าเรากลับที่พักกันเถอะ แล้วยังขอให้พระเอกอะทำอาหารให้กินอีกด้วยนะคะ ตอนพระเอกทำอาหารนายเอกเขาก็นั่งรอที่โต๊ะอาหารเนาะ ระหว่างรอก็นั่งวาดรูปไปด้วยนะคะ ลืมบอกนิดนึง นายเอกของเราเขาเป็นนักวาดภาพนะคะ เป็นนักวาดรูปภาพประกอบอะค่ะพอพระเอกทำอาหารเสร็จทั้งคู่ก็เลยมากินข้าวกัน แล้วนายเอกก็ขอดื่มไวน์อะค่ะ พระเอกก็ว่านายเมาง่ายดื่มไวน์จะไม่เมาหรอ ซึ่งนายเอกของเราก็รบเร้าไง ขอกินนิดเดียวแก้วเดียวเอง พระเอกก็เลยตามใจ ซึ่งแก้วเดียวของนายเอกมันไม่มีจริง นายเอกก็เลยเมาเมากลุ่มๆแล้วก็หลับไป จนดึกแล้วแหละ พระเอกเลยมาปลุก นายเอกทำท่าเสียดายอะที่มาเที่ยวทั้งทีแทนที่จะได้ไปทำกิจกรรมใดๆ แต่ตัวเองกลับเมาแล้วหลับไปเสียได้ พระเอกเลยว่ามานี่มาเดี๋ยวจะพาไปดูอะไร แล้วก็พานายเอกมาที่หน้าที่พักค่ะ นายเอกก็พบว่าพระเอกอะมาก่อกองไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นายเอกดีใจมาก ถามว่าพระเอกรู้ได้ยังไงว่าเขาอยากจะมาก่อกองไฟที่นี่ พระเอกก็ยิ้มยิ้มนะ แล้วว่าก็เราเป็นรูมเมทกันไง เราสนิทกันขนาดนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเพราะครั้งก่อนที่ทั้งคู่มาเที่ยวด้วยกันค่ะ นายเอกอะอยากจะก่อกองไฟมาก แต่คืนนั้นฝนตก กิจกรรมก่อกองไฟก็เลยเป็นหมัน แล้วนายเอกก็แบบแอบเศร้าแอบเสียดายไงวันนี้พระเอกก็เลยสานฝันให้นายเอกให้เป็นจริง ด้วยความที่อากาศมันหนาวเนาะ หลังจากก่อกองไฟแล้วกลับเข้ามาในบ้าน พระเอกเลยว่าอากาศมันหนาวให้นายเอกไปแช่น้ำอุ่นซะสิ เขาเตรียมไว้ให้แล้ว นายเอกก็เดินเข้าไปจับมือพระเอกนะ แล้วว่านายก็หนาวเหมือนกัน เราก็ไปแช่น้ำด้วยกันสิ พูดจบพระเอกก็นิ่งไปเลย นายเอกก็แบบเหมือนจะรู้สึกตัวเนาะว่าตัวเองพูดอะไรออกไป ก็เลยว่าขอโทษเนาะ เราสองคนแช่น้ำด้วยกันคงไม่เหมาะจริงๆนั่นแหละ แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไปเลย ฝั่งพระเอกที่จริงๆก็หัวใจเต้นแรงกับคำพูดของนายเอกนั่นแหละ ก็เดินไปที่ห้องนอนค่ะ และเพราะห้องนอนมันมีห้องเดียว เตียงเลยมีเตียงเดียว คืนนี้จะทำยังไง พระเอกเปิดประตูเข้าไปในห้องนอน ก็ห้องนอนห้องนี้แหละที่ทำให้ทั้งคู่ได้มีอะไรกันเป็นครั้งแรก เมื่อตอนที่มาด้วยกันครั้งก่อน และภาพก็ flashback อีกรอบ ในคืนนั้นทั้งคู่นอนหันหลังให้กันนะคะ มันก็จะมีความเขินๆ มีความอึกอักอะค่ะ พระเอกถามว่านายเอกตื่นอยู่หรือเปล่า ทำไมเงียบไปล่ะ นายเอกก็ว่าตัวเองตื่นอยู่ และตอนนี้เขารู้สึกประหม่ามากเลย เพราะแอบคาดหวังว่าเราจะทำเรื่องแบบนั้นด้วยกัน ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นอะตอนดูนี่คือแบบอ้าว นายเอกของฉันเปิดก่อนเลย ชอบความกล้าแบบนี้ของนายเอกจังเลยค่ะ พระเอกที่ได้ฟังแบบนั้นก็จะรออะไร ก็เลยลุกขึ้นขยับเข้าไปหา ถามว่าที่นายพูดแบบนี้เพราะว่านายชอบฉันเหมือนกันใช่ไหม พูดขนาดนี้ฉันจะไม่ทนแล้วนะ ฉันอดทนไม่ไหวแล้ว นายไม่ได้รังเกียจกันใช่ไหม นายเอกก็ว่าทนไม่ไหวก็ไม่เห็นต้องทนเลย ฉันก็ไม่ได้รังเกียจนายหรอกนะ นั่นล่ะค่ะ ค่ำคืนครั้งแรกหวานๆของทั้งคู่ก็เลยเกิดขึ้น ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน พระเอกที่ยืนอยู่ในห้องนอนเมื่อเห็นว่าเตียงยังคงมีเตียงเดียว สุดท้ายก็มาบอกนายเอกที่อาบน้ำเสร็จแล้วว่าห้องนอนมันมีเตียงเดียว ให้นายเอกนอนในห้องได้เลย เดี๋ยวตัวเองจะนอนที่โซฟาเอง นายเอกก็ว่าทำไมล่ะ ก็นอนด้วยกันก็ได้ ฉันก็ไม่ได้รังเกียจหรอกนะที่เราจะนอนด้วยกัน ดึกคืนนั้นพระเอกก็เลยขึ้นไปที่ห้องนอนค่ะ เมื่อเปิดเข้าไปก็เห็นว่านายเอกหลับไปแล้ว ก็เลยปิดประตูห้องแล้วก็ลงมานอนที่โซฟา โดยหารู้ไม่นะว่านายเอกเขายังไม่หลับค่ะ หลังจากกลับจากไปเที่ยวด้วยกันแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับนายเอกมันก็ดูเหมือนจะคืบหน้านะคะ นายเอกมักจะมีท่าทีเลิกลักเลิกลักกับพระเอกในบางเวลา บางครั้งก็มีมองพระเอกด้วยสายตาหวานๆบ้าง หรือบางครั้งเวลาแตะเนื้อต้องตัวกัน มันก็จะมีปฏิกิริยาแบบเลิกลักเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ หรือเวลาพระเอกไปทำงาน นายเอกก็จะแบบไปดีมาดีนะ อารมณ์แฟนส่งแฟนไปทำงานนะคะ ซึ่งสิ่งที่นายเอกทำมันก็ทำให้พระเอกร่าเริงมีชีวิตชีวานะคะ เพราะพฤติกรรมแบบที่นายเอกทำมันคือพฤติกรรมที่นายเอกทำกับพระเอกในช่วงแรกๆที่คบกัน มันก็เลยให้อารมณ์เหมือนพระเอกได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ พระเอกอารมณ์ดีถึงขั้นไลน์ไปถามนายเอกนะว่าวันนี้ตัวเองเลิกงานเร็วต้องการอะไรไหมจะซื้อเข้าไปให้ ซึ่งนายเอกอ่านข้อความนะคะ และกำลังจะพิมพ์ตอบกลับ แต่จังหวะพิมพ์ข้อความคาจิยะเพื่อนร่วมงานที่นายเอกนัดไว้ก็มาที่บ้านพอดี ทั้งคู่เลยนั่งทำงานกันโดยที่นายเอกลืมไปเลยว่าตัวเองยังไม่ได้ตอบข้อความพระเอกเลย ฝั่งพระเอกพอกลับมาถึงบ้านเห็นนายเอกอยู่กับคาจิยะก็แอบหึงนะ พอรู้ว่าคาจิยะเนี่ยคือแฟนเก่าของนายเอกที่ยังคงต้องร่วมงานกันอยู่ นายเอกที่ตอนแรกนั่งทำงานกับคาจิยะในห้องรับแขกเนาะ พอเห็นพระเอกกลับมาก็หอบงานเข้าไปทำในห้องทำงานของตัวเองแทน และนั่นมันเลยทำให้คาจิยะได้คุยและไถ่ถามอาการความจำหายไปของนายเอกค่ะ รวมทั้งยังถามอีกว่าความทรงจำส่วนที่หายไปของนายเอกมันคือความทรงจำเกี่ยวกับพระเอกใช่ไหม ซึ่งนายเอกก็บอกว่าใช่ คาจิยะก็เลยพึมพำพึมพำคนเดียวค่ะว่ามิน่าล่ะ และนั่นมันก็ทำให้นายเอกสงสัยนะว่าคาจิยะเขาพึมพำอะไร คาจิยะเลยว่าให้นายเอกรู้เองดีกว่า ยังไงยังไงก็รีบนึกให้ออกเร็วๆละกัน หลังจากเสร็จงานและนายเอกส่งคาจิยะกลับบ้านไปแล้ว นายเอกเห็นพระเอกมีท่าทีเมินๆตึงๆใส่ตัวเองนะคะ ก็เลยเดินเข้าไปขอโทษที่ตัวเองไม่ได้ตอบไลน์พระเอก แล้วก็ถามว่าพระเอกเป็นอะไร มีอะไรจะถามเขาไหม ทั้งคู่ก็คุยกันจนพระเอกด้วยอารมณ์หึงหวงเนาะ ก็เลยต่อว่านายเอกไปอะค่ะว่าก็รู้นะว่านั่นแฟนเก่าที่จบไปแล้ว ก็รู้ว่าเจอกันเพราะเรื่องงาน แต่ก็ไม่เห็นต้องนัดเจอกันที่บ้านเลยนี่ นัดเจอกันที่บ้านแบบนี้ไม่มีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงมันจะเป็นไปได้หรอ คือพระเอกก็ว่านายเอกแรงนะคะ นายเอกเลยเดินเข้าห้องไปเลย คืนนั้นพระเอกนอนไม่หลับก็เลยเดินไปหานายเอกที่ยังคงนั่งทำงานอยู่ หยุดยืนอยู่หน้าห้องบอกนายเอกว่าฉันขอโทษ เมื่อตะกี้ฉันพูดแรงไป มันเป็นความผิดของฉันเองแหละ ฉันก็พูดไม่เก่งหรอกนะ เอาเป็นว่าฉันขอโทษ แล้วก็จะขอออกไปสงบสติอารมณ์ของตัวเองข้างนอกหน่อยนะ แล้วก็เดินออกไป โดยที่พระเอกไม่รู้เลยว่าสิ่งที่พระเอกพูดไปนายเอกไม่ได้ยิน เพราะว่านายเอกใส่หูฟังตอนทำงานค่ะ นายเอกเมื่อทำงานเสร็จก็ออกมาหากาแฟกินเนาะ แล้วกาแฟมันหมดไง ตอนที่กำลังเปิดตู้หากาแฟซองใหม่ ก็ไปเจอเข้ากับกล่องกล่องนึง พอเปิดดูก็เห็นว่ามันเป็นภาพที่นายเอกเป็นคนวาดค่ะ โดยภาพวาดนั้นเป็นรูปพระเอกแทบจะทั้งหมดเลย แล้วก็ยังเห็นรูปถ่ายใบหนึ่งค่ะ มันเป็นรูปคู่ของตัวพระเอกกับนายเอกเอง ในท่าทีที่ดูยังไงก็ไม่ใช่รูมเมทกันแน่ๆ ทำให้วันต่อมานายเอกเลยไปหาชูจิน้องชายของตัวเอง คาดคั้นจนน้องเนี่ยยอมบอกว่าจริงๆแล้วนายเอกกับพระเอกเป็นคู่รักกัน และเรื่องที่เกิดขึ้นพระเอกเป็นคนบอกให้ชูจิปิดบังความจริง นายเอกเลยบอกน้องไปว่าการถูกปิดบังเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ มันทำให้ตัวนายเอกไม่สามารถไว้ใจพระเอกได้อีก และไม่สามารถกลับไปที่บ้านที่มีพระเอกได้อีกแล้ว ก่อนจะออกจากร้านกาแฟไป แล้วก็พบว่าคาจิยะเนี่ยโทรหา และบอกว่านายเอกมีนัดคุยงานที่บริษัทกับเขานะ นายเอกก็เลยไปหาคาจิยะ และบอกคาจิยะว่าจริงๆแล้วตัวนายเอกกับพระเอกเป็นคู่รักกัน นั่นทำให้คาจิยะรู้สึกไม่แปลกใจนะ แถมยังบอกนายเอกอีกว่ามิน่าล่ะวันที่เขาไปที่บ้าน พระเอกมองเขาด้วยสายตาเอาเรื่องสุดๆ เขามองยังไงยังไงก็รู้ว่าพระเอกต้องชอบนายเอกแน่ๆ นายเอกก็ยังคงพูดนะคะว่าทำไมพระเอกต้องปิดบังเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ ฝั่งพระเอกค่ะ ชูจิโทรหาและบอกว่านายเอกรู้ความจริงแล้วนะ ก็เลยตามหานายเอกค่ะ โดยไปที่บ้านก่อนก็ไม่เจอ โทรหาก็ไม่ติด พระเอกเลยเดินเข้าไปในห้องทำงานของนายเอก เห็นตารางนัดก็เลยตามไปหาที่ที่ทำงานของคาจิยะบอกนายเอกว่าขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม นายเอกอยากจะรู้อะไรก็จะเล่าก็จะบอกให้ฟังทุกอย่างเลย นายเอกตอนแรกก็ไม่เอาไม่ฟัง แต่คาจิยะเกลี้ยกล่อม สุดท้ายนายเอกก็เลยกลับมาที่บ้านกับพระเอก นายเอกถามพระเอกว่าทำไมนายไม่ยอมบอกว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนรักกัน ไม่ใช่ว่าที่ไม่ยอมบอกกันมันเป็นเพราะนายเกลียดฉันหรอกนะ พระเอกเลยบอกว่าที่ตัวเองปิดบังความจริง มันเป็นเพราะว่าเราเลิกกันแล้วนะสิ ในคืนที่นายประสบอุบัติเหตุ พวกเราคุยกันเรื่องเลิกกันอยู่ แล้วนายก็ออกไปข้างนอก แล้วพระเอกก็เล่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปในคืนนั้นให้นายเอกฟัง มันเป็นวันเกิดของนายเอกค่ะ ซึ่งพระเอกก็จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดกัน2คนให้นะ มีทำอาหารให้ มีเป่าเค้กวันเกิด ตามด้วยการมีอะไรกันเป็นการฉลองวันเกิด แต่ค่ำคืนนั้นมันจบลงด้วยการที่นายเอกคุยงานค่ะ แล้วนัดวันกับลูกค้าเป็นวันวันหนึ่ง ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่พระเอกกับนายเอกมีนัดกันว่าจะไปทานข้าวด้วยกัน แล้วพระเอกก็จองร้านอาหารไว้แล้ว นายเอกก็ว่าขอโทษ เขาไม่ได้ลงในตารางงานว่าวันนั้นมีนัดกับพระเอก พระเอกเลยว่าพักหลังๆนายก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละ แล้วทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน แล้วดูเหมือนนายเอกจะไม่เห็นว่าการไปกินข้าวกับพระเอกอ่ะมันเป็นเรื่องที่สำคัญน่ะนะคะ จบลงที่พระเอกบอกเลิกนายเอกอะค่ะ คือฉากเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าพระเอกงี่เง่าเกินไปไหม เพราะนั่นมันก็งานสำคัญของนายเอกเลยนะ การไปกินข้าวข้างนอกด้วยกันมันก็เลื่อนเป็นวันอื่นก็ได้อะแต่จริงๆแล้วตัวหนังมันทำให้คนดูสังเกตเห็นว่าที่ผ่านมานายเอกไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยมีเวลาให้พระเอกเลย แล้วนี่ก็ไม่น่าจะใช่ครั้งแรกที่นายเอกยกเลิกนัดพระเอก รวมถึงการที่นายเอกนัดพระเอกแล้วไม่ได้ลงในตารางนัดหมายของตัวเอง มันแสดงให้เห็นว่านัดของพระเอกมันไม่สำคัญนะคะ บางครั้งก็ควรนะที่พระเอกจะน้อยใจ อ่ะ กลับมาค่ะ พระเอกเล่าให้นายเอกฟังว่าคืนนั้นฉันบอกเลิกนายไป ที่ผ่านมาฉันรู้สึกยังไง อะไรที่ไม่พอใจในตัวนาย ฉันก็จะเก็บไว้ไม่พูดออกมา เพราะกลัวว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรามันจะพังทลาย เพราะฉะนั้นในวันที่นายประสบอุบัติเหตุและความทรงจำที่นายมีต่อฉันมันหายไป และเพราะฉันอยากจะแก้ไข อยากจะเริ่มต้นใหม่ ก็เลยเลือกที่จะปิดบังความจริงกับนาย ตอนแรกมันก็ดีนะ มันเหมือนตอนเราคบกันใหม่ๆเลย แต่เวลาผ่านไปนายก็เริ่มจำเรื่องราวต่างๆได้ ฉันกลัว ฉันหวั่นไหวเอามากๆ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าการที่นายไม่รู้ความจริงแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันดีจริงหรือเปล่า และสุดท้ายฉันก็เลือกที่จะไม่บอกความจริง ฉันขอโทษนะ นายเอกเลยว่าจะให้ฉันเริ่มต้นใหม่กับคนที่ปิดบังเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ ฉันคิดไม่ออกเลย ฉันคงอยู่กับนายต่อไปไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็เดินจากไป นายเอกหลังจากวันนั้นก็หาห้องใหม่ และวันนี้ก็เป็นวันที่นายเอกกับน้องชายมาเก็บของที่ห้องของพระเอก เพื่อที่จะย้ายไปห้องใหม่แล้วนะคะ ตอนที่นายเอกเดินออกมาจากห้องของพระเอกแล้ว ตอนนั้นเองที่พระเอกวิ่งตามมาแล้วยื่นสมุดเล่มหนึ่งให้บอกว่านายเอกลืมมันไว้ แล้วก็เดินกลับไปที่ห้องอย่างเร็ว ท่าทีนั้นมันทำให้นายเอกเข้าใจไปว่าพระเอกไม่แคร์ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยที่นายเอกจะไป เพราะพระเอกก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะรั้งไว้นะคะ แต่จริงๆแล้วพระเอกเขาเก็บทรงค่ะนายเอกเลยบอกน้องว่าตัวเองขอเดินเล่นเก็บความทรงจำขออยู่คนเดียวนะ เวลาผ่านไปสักพักที่ห้องของพระเอกก็มีเสียงเคาะประตูค่ะ เป็นโทโมโกะเพื่อนห้องข้างๆนั่นเอง โทโมโกะบอกพระเอกว่าเมื่อตะกี้เธอเจอนายเอกยืนเศร้ายืนร้องไห้อยู่ที่ริมน้ำที่สวนสาธารณะ พูดถึงความสัมพันธ์ที่คบกันและเจ็บปวดว่ามันก็คงต้องจบลง พูดว่านายเอกอยากจะลืมเรื่องราว อยากจะลืมคนที่ทำให้รู้สึกเสียใจ ซึ่งโทโมโกะถามกลับไปว่าแล้วถ้าลืมแล้วเนี่ยมันจะดีจริงหรอ แน่ใจหรอว่าอยากจะลืม โทโมโกะบอกให้พระเอกไปตามนายเอกเถอะ และบอกว่าแม้ว่าจะยังจำไม่ได้แต่นายเอกรักพระเอกนะ ประกอบกับตอนนั้นเองที่น้องชายของนายเอกก็มา แล้วก็บอกให้พระเอกไปตามนายเอกเถอะ ไปตอนนี้ยังทันนะ ฝั่งนายเอกค่ะ เขาก็เดินไปเรื่อยๆนะ จนไปถึงร้านกาแฟที่มากับพระเอกเป็นประจำ แล้วหยิบสมุดที่พระเอกเอามาให้เอามาเปิดดู มันเป็นภาพวาดสมัยนายเอกเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ นายเอกก็เปิดหน้าสมุดไปเรื่อยๆ จนสะดุดที่หน้ารูปวิวทะเล เปิดไปอีกก็เจอภาพทะเลเดิม แต่เพิ่มเติมคือคนที่อยู่ในภาพนั้น เปิดไปอีกก็เห็นภาพวาดของผู้ชายคนนึงกับวิวทะเลเดิมนั่นอีกความทรงจำของนายเอกก็เริ่มกลับมาค่ะ นายเอกเริ่มจำได้ว่าสมัยเรียนมหาวิทยาลัยตัวเองเคยไปริมทะเลแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีผู้ชาย3คนเล่นกันอยู่ แล้วหนึ่งในนั้นก็วิ่งมาชนตัวเอง ก่อนจะช่วยเก็บอุปกรณ์ภาพวาดที่หล่นกระจัดกระจายให้ แล้วที่ริมทะเลแห่งนั้นนายเอกก็ได้วาดภาพผู้ชายคนหนึ่ง ตอนที่กำลังวาดผู้ชายคนนั้นก็มายืนอยู่ตรงหน้า ยิ้มให้และบอกกับนายเอกว่าภาพสวยดีนะ เขายังบอกนายเอกอีกว่าเขาไม่ค่อยรู้เรื่องราวของภาพวาดสักเท่าไหร่ แต่ภาพที่นายเอกวาดมันดีนะ มันดูเป็นมืออาชีพมาก การวาดภาพของนายเอกสามารถใช้เป็นอาชีพได้แน่นอนเลย แล้วก็วิ่งจากไป ผู้ชายคนนั้นก็คือพระเอกนั่นเองค่ะ แล้วความทรงจำทั้งหมดของนายเอกก็ค่อยๆกลับมาจนนายเอกจำได้ทุกอย่างแล้วในตอนนี้ ฝั่งพระเอกที่ตอนนี้ก็วิ่งตามหานายเอก สุดท้ายก็มาที่คาเฟ่ แล้วก็พบว่านายเอกอยู่ที่นี่จริงๆ จึงเดินเข้าไปหาบอกนายเอกว่าฉันรู้ว่าป่านนี้แล้วฉันมาพูดแต่ตอนนี้นายก็คงไม่ให้อภัยฉันอีกแล้ว แต่เวลาที่เราเคยได้ใช้ด้วยกัน ทั้งการยิ้มด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน ร้องไห้ด้วยกัน ทะเลาะกัน มีทั้งเรื่องที่ชอบและไม่ชอบ มีทั้งเรื่องที่ทำให้รู้สึกแย่ มีทั้งเรื่องที่ทำให้รู้สึกดี ทุกอย่างมันสำคัญมากแท้ๆสำหรับเรา แต่สุดท้ายก็กลับเป็นฉันนี่แหละที่เป็นคนพังมันเอง ฉันขอโทษนะ นายเอกเลยเรียกพระเอกด้วยชื่อต้นค่ะ นั่นทำให้พระเอกนิ่งไปนะคะ เพราะที่ผ่านมาตอนจำไม่ได้นายเอกไม่ได้เรียกชื่อต้นของพระเอกนะ การที่นายเอกเรียกพระเอกด้วยชื่อต้น มันทำให้พระเอกรู้ว่านายเอกจำเรื่องราวได้แล้ว นายเอกบอกพระเอกว่าตัวเองจำเรื่องราวได้ทุกอย่างแล้ว รวมถึงเรื่องราวที่เราเจอกันครั้งแรกที่ทะเลด้วย แล้วนายเอกก็เล่าให้พระเอกฟังค่ะ แล้วบอกพระเอกว่าการเจอกันครั้งแรกระหว่างนายกับฉัน มันไม่ใช่ที่คาเฟ่แห่งนี้หรอก แต่มันเป็นที่ทะเลต่างหาก และการได้เจอนายอีกครั้งที่คาเฟ่แห่งนี้ มันคือปาฏิหาริย์ ซึ่งเรื่องนี้ฉันรู้อยู่แก่ใจ แต่ฉันก็ไม่เคยพูดมันออกมา เพราะคำพูดของนายที่บอกว่าภาพวาดของฉันมันใช้เป็นอาชีพได้ มันจึงทำให้ฉันไม่ละทิ้งความฝัน และสามารถมาถึงจุดที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้แท้ๆ จริงๆแล้วฉันเป็นฝ่ายที่รู้สึกชอบนายมาตลอด แต่ก็กลัวจนไม่กล้าที่จะพูดมันออกมา เพราะฉะนั้นคนที่มีเรื่องปิดบังกันก็ไม่ได้มีแค่นายคนเดียวหรอกนะ ฉันก็มีเหมือนกัน คือนายเอกอะค่ะ ปิดบังเรื่องราวของการเจอกันครั้งแรกระหว่างตัวเองกับพระเอก และปล่อยให้พระเอกเข้าใจผิดไปว่าครั้งแรกที่ทั้งคู่พบกันมันคือที่คาเฟ่แห่งนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันคือที่ทะเลต่างหาก และเหมือนนายเอกจะบอกว่าจริงๆแล้วนายเอกรู้สึกชอบพระเอกมาตั้งแต่เจอกันที่ทะเลแล้ว และรู้สึกชอบมาตลอด แต่ก็ไม่เคยพูดมันออกมา พระเอกเลยบอกว่าฉันขอบคุณมากเลยที่นายนึกถึงเรื่องราวของเราออก แม้ว่านายจะมีความทรงจำกลับมาแล้ว แต่มันก็มีบางอย่างที่นายก็อยากจะลืมมันด้วยเช่นกันใช่ไหม พระเอกหมายความว่าเรื่องที่นายเอกอยากจะลืมก็คือเรื่องของเขาใช่ไหม นายเอกเลยว่าไม่ ฉันจะไม่เริ่มต้นใหม่อีกแล้ว นั่นคือนายเอกจะบอกพระเอกว่านายเอกจะไม่เริ่มต้นใหม่ แต่จะสานต่อความสัมพันธ์กับพระเอกนั่นแหละ เอาเป็นว่าเขาก็ปรับความเข้าใจกันได้แล้วเนาะ แล้วนายเอกก็ย้ายของกลับมาที่ห้องของพระเอกตามเคยจ้า และมันก็มีตอนนึงที่นายเอกเหนื่อยไงก็เลยมานั่งพักที่โซฟาพระเอกเลยว่าคืนยังนั่งพักกันแบบนี้ก็จัดของไม่เสร็จแน่ๆไปทำต่อนายเอกเลยว่าขอพักแป๊บเดียวนะซึ่งพระเอกก็ตามใจแต่แป๊บเดียวจริงๆนะคะเพราะพอพระเอกลุกขึ้นจะไปจัดของต่อนายเอกก็ดึงมือพระเอกรั้งกลับเข้าหาตัวตลอดจนพระเอกล้มลงไปบนตัวนายเอกเนาะนายเอกก็สบตาใช่ไหมแล้วว่านายไม่ทำต่อเหรอไหนบอกว่าจะทำต่อไงนั่นมียั่วนะพระเอกก็เลยว่าได้สิทำต่อได้เลยเพราะกับนายจะกี่ครั้งฉันก็ต่อได้ก่อนจะก้มลงไปจูบกันซะให้พอใจหนังจบลงที่ทั้งคู่ไปเดทค่ะเขาก็กลับไปที่ทะเลที่ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกอีกครั้งนั่นแหละแล้วหนังก็จบแค่นั้นความรู้สึกหลังดูจบคือเป็นอีกเรื่องที่แอดตั้งใจดูมากชอบเลยล่ะค่ะเป็นเรื่องที่ทุกฉากทุกบทสนทนามันดูมีความหมายพระเอกกับนางเอกเป็นคู่รักที่คบกันมานานปัญหาหลักๆของคู่รักคู่นี้คือการไม่พูดไม่สื่อสารกันค่ะต่างคนต่างไม่พูดคิดอะไรรู้สึกยังไงชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจอะไรก็ไม่พูดไม่บอกกันซึ่งความรู้สึกที่ถูกเก็บกดไว้จากการที่ไม่พูดไม่บอกกันแบบเนี้ยนานวันเข้ามันก็ถึงจุดแตกหักอะค่ะซึ่งเรื่องนี้มันเป็นปัญหาหลักๆของคู่รักหลายๆคู่เลยนะอีกปัญหาหนึ่งที่แอดเจอจากคู่รักคู่นี้คือคู่รักที่อยู่กันมานานความหวานมันลดลงซึ่งก็ไม่แปลกแต่พออยู่กันนานๆมันจะเกิดความเคยชินแล้วก็กลายเป็นความไม่ใส่ใจยิ่งอยู่กับคู่รักที่เอาแต่เงียบไม่พูดปัญหามันเลยยิ่งไปกันใหญ่หนังทำให้เห็นว่าช่วงเวลาของพระเอกกับนายเอกตอนที่คบกันใหม่ๆเมื่อเวลาผ่านไปบางการกระทำที่เคยทำแล้วเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจนานวันไปมันก็หายไปด้วยซึ่งเอาจริงๆมันไม่ควรหายไปไหมมันอาจจะลดลงแต่มันไม่ควรหายไปอะค่ะคู่รักหลายๆคู่ที่คบกันแรกๆก็บอกว่ารักกันคิดถึงกันตลอดแต่เมื่อเวลาผ่านไปยิ่งนานวันเข้าคำว่ารักคำว่าคิดถึงยิ่งไม่เคยพูดไม่เคยบอกซึ่งมันไม่ควรหายไปไหมอะคำว่ารักคบกันแรกๆก็บอกกันบ่อยพอนานวันอาจจะไม่บอกบ่อยๆแต่นานๆบอกว่ารักกันสักครั้งมันก็ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจดีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบางการกระทำที่เป็นรายละเอียดเล็กน้อยของแต่ละคู่มีไม่บ่อยแต่ไม่หายมันก็ช่วยหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ระหว่างกันได้เป็นอย่างดีนะอีกเรื่องนึงที่แอดได้จากคู่รักคู่นี้คือคนเรามันก็ต้องมีความลับมีเรื่องปิดบังกันบ้างคู่รักทุกคู่มันก็ต้องมีบ้างแหละบางเรื่องราวที่ไม่อยากให้คู่ของตัวเองรู้ซึ่งก็ไม่แปลกแต่เรื่องที่เป็นความลับมันก็ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีนะสำหรับแอดเรื่องที่พระเอกปิดบังนายเอกถือเป็นเรื่องใหญ่นะคะแต่เรื่องที่นายเอกปิดบังพระเอกเรื่องที่นายเอกปล่อยให้พระเอกเข้าใจผิดคิดว่าทั้งคู่เจอกันครั้งแรกที่คาเฟ่ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันคือที่ทะเลเรื่องนี้มันไม่ได้ใหญ่พอที่จะให้อภัยถ้าจะเทียบกับเรื่องที่พระเอกปิดบังความจริงอะนะคะแต่ก็นั่นแหละคนเรามักจะมีเหตุผลในการให้อภัยคนที่รักเสมอ เรื่องนี้เป็นวายญี่ปุ่นอีกเรื่องนึงที่ดูจบแล้วแอดชอบมากเลยนะคะ ดูจบแล้วมันให้ความรู้สึกละมุนมันอบอุ่นในใจดีจังเลยค่ะ อีกอย่างที่แอดชอบในเรื่องนี้ก็คือในเพลงตอนจบค่ะ มันจะมีตอนที่นายเอกวาดรูปอยู่ที่ริมทะเล โดยรูปที่วาดก็คือรูปของคู่รักคู่หนึ่งค่ะ ที่เริ่มต้นในตอนแรกก็มีแค่เค้าโครงก่อนเนาะ ก่อนจะค่อยๆเห็นรายละเอียดชัดขึ้นชัดขึ้นในแต่ละตอนที่ผ่านไป และกลายเป็นภาพที่ชัดเจนลงสีสวยงามในตอนจบ เดี๋ยวนี้วายญี่ปุ่นมักจะทำเพลงจบของซีรีส์ในแต่ละตอนให้มันเป็นเรื่องราวต่อๆกันแบบนี้ค่ะ ซึ่งแอดชอบซะด้วยสิ หากใครกำลังหาหนังวายสไตล์ญี่ปุ่นที่มีความหวานๆขมๆ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ ชอบไม่ชอบกดไลค์ dislike กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับการเล่าหนังแนว LGBTQ ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ